ปกติแล้วเมียข่อยนี่มันออกไปขายของซอยแม่ เช้ามาปั๊บนี่มันก็สิถามแล้วว่าสิกินหยังเฒ่ามื้อนี้ ข่อยสิซื้อข้าวไปให้กินว่าซั่น คันสิกินหยังก็บอกเด้ บ่แม่นว่ากินหยังก็ได้ กินหยังก็ได้ บ่เอาเด้ว่าซั่นเมียว่า แต่ว่ามื้อเช้านี่มันผิดปกตินะ มันบ่ได้โทรมาถาม ข่อยก็งงคือกันว่า เอ้า มื้อนี้คือบ่โทรมาถาม แสดงว่ามันมีเมนูในใจมันแล้วเด้นี่ซั่นดอก ก็บ่ปากดอกว่า แม่นอีหลีครับ พอได้กลับมาปั๊บได้ไก่มาพี่น้องเอ้ย ข่อยฮู้เลยว่าเมนูใด เพราะว่าเป็นเมนูที่มันมักบักอย่างคักเลยเมียข่อย แล้วสิเฮ็ดกินแบบว่า โอ้โห 2-3 วันทำครั้งหนึ่ง 2-3 มื้อเฮ็ดเที่ยวหนึ่งจังซี่นะพี่น้อง เป็นเมนูที่ว่าติดใจมาจากการไปเฮ็ดงานอยู่ในเมืองพุ้นล่ะพี่น้อง เพราะว่ามีน้องผู้หนึ่งมันเฮ็ดให้กินน่ะนะ ก็เลยติดใจ หลังจากที่จำสูตรได้แค่นั้นล่ะพี่น้องเอ้ย มันมักคักมักแน่ มื้อใดก็ขั่วไก่ มื้อใดก็ขั่วไก่ ว่าแต่เมียถามนี่ข่อยก็ปากเร็วๆ เด้พี่น้อง เมียถามว่าแซ่บบ่ ข่อยก็ว่าแซ่บทันทีแหละเนาะ พอแต่ย่องว่าแซ่บส่ำนั้นล่ะพี่น้องเอ้ย ก็สิฮู้อยู่ตั๊ว เมียข่อย <laughs> มันก็บ้าย่องเนาะ เมนูใดที่ข่อยว่าแซ่บ มันก็เฮ็ดดุดุ 2 มื้อเฮ็ดเที่ยวหนึ่ง เฮ็ดซุมื้อซ้ำบุซั่นดอก คือบ่ไหว บ่ไหว บ่ไหวแบบนี้ เก้าถามหาแน่นอนเฒ่าเอ้ยซั่นดอก เปลี่ยนเมนูใหม่แน่ซั่นดอก บัดนี้พอได้เฮ็ดเมนูใหม่อีกเด้ บัดนี้ผมสิเว้าให้ฟัง เมียข่อย พอได้เฮ็ดเมนูใหม่ปั๊บ คันถามข่อยปั๊บนี่ ข่อยสิบ่ค่อยตอบปานใดว่ามันแซ่บบ่แซ่บจังซี่นะ คันบอกว่าแซ่บปั๊บนี่เฮ็ดดุดุเมนูนั้นน่ะ คันตอบว่าบ่แซ่บนี่ก็สิประมาณแบบว่า ไม่ทำแล้ว ต่อไปทำกินเองแบบนั้นนะพี่น้อง ข่อยก็เลยแบบว่า เป็นไง อร่อยไหม ข่อยก็พยักหน้า ก็อร่อยอยู่ แต่ว่าก็อย่าทำบ่อยเลยเด้อ ก็เลยว่าจังซี่แหละพี่น้อง <laughs> ตัดบทไว้เนาะ พุ้นน่ะ โอ้ย มื้อนี้ลูกสาวบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะ พุ้นมายืนให้กำลังใจพ่อกับแม่เฮ็ดกับข้าว <laughs> เต้นโด่งๆ โด่งๆ อยู่ ไอเป็นหวัดพี่น้องเอ้ย ย้านลูกไปติดผู้อื่นนะ เอาไปติดผู้อื่นเด้ บ่แม่นเอาไปติดผู้อื่น เอาไปติดผู้อื่นก็เลยบ่อยากให้ลูกไปจังซี่นะ แต่ว่าข่อยติดนี่ก็ โอ้ย บ่ทันได้เซาอยู่ 5-6 มื้อเลยเด้พี่น้อง เป็นมาเนี่ย เมียกำลังเซา ข่อยละงึดหลาย ภูมิต้านทานบ่ดีคักข่อยก็ได้ ภาษาเมียไอใส่ซื่อๆ ก็เป็น <laughs> ไอก็ไอเต็มๆ หน้าซะนะซั่นดอก ไอดูต่อดูเนาะ เอ้า วันนี้ก็ไปเก็บผักอีตู่ ผักอีตู่ว่าซั่น ผักอีตู่ละ บ้านข่อยเอิ้นผักอีตู่ไทยเนาะ หรือใบกะเพรานั่นแหละ นะ หลายคนก็สิบอกว่า เอ้า ขั่วไก่ใส่บักแข้งพร้อมบ่ เอ้า มันสูตรไผสูตรมันซั่นดอก ข่อยอยากเฮ็ดแบบนี้เนาะซั่นดอก สูตรแบบใดก็ได้นะ บ่มีสูตรตายตัวดอกนะ บ่มีภัตตาพงภัตตาคารดอกนะ อยากกินแบบใดใส่อีหยังก็ใส่ลงไปโลดนี่ เห็นบ่ ใส่บักแข้งลงไปโลด แล้วก็คั่ว คั่ว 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 คั่วนะ มื้อนี้ทันใจอย่างคักเลยพี่น้อง ใส่ถ่านหลายมันเดือดคักเดือดแน่ บัดนี้ฟดลุๆๆๆๆ คราวเดียวก็สุกว่าซั่นเมียว่านะ แล้วก็ค้างหม้อไว้ให้มันเปื่อยจักหน่อยบัดนี้ เติมน้ำแล้วเติมน้ำอีกเด้พี่น้องนะ สามสี่น้ำพุ้นนะ นะ พอแป๊บเดียวมันก็บก แป๊บเดียวก็บก บัดนี้ก็ เอ้า ได้ที่แล้วก็เริ่มใส่ใบกะเพราแล้วพี่น้อง บัดนี้ใส่ใบกะเพรานะ เพิ่มความหอม หลายคนก็ใส่ บางคนก็บ่ใส่ล่ะพี่น้องนะ สูตรแต่ละคนบ่คือกันนะ พอได้สุกแล้วก็ตักใส่จาน บัดนี้เฮ้อ บอกเลยว่าพร้อมรับประทานเลยแหละ น้ำลายไหลเลย หอมคักพี่น้องนะ หอมใบกะเพรา เมียข่อยนี่เฮ็ดกับข้าวแซ่บอยู่แล้วเนาะ มันก็ธรรมดาพุ้นน่ะ โอ้โห เต็มปอดบอกเลยนะ อดบ่ไหวแล้ว เอ้า ลองชิมจักตอนเบิ่งก่อนนะ ว่าซั่น นะ เมียก็ถ่ายทั้งกลืนน้ำลายละไป มันก็หอมอีหลีพี่น้อง หอมใบกะเพรานะ นะ เฉพาะไก่เนี่ย โอ้ ปรุงสมุนไพรใส่ไปเนาะ พวกตะคงตะไคร้นะ นั่นนี่นู่นเข้าไปมันก็หอมอยู่แล้วเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อ บัดสิว่าบ่เอิ้นเด้ กินนำกัน โอ้ย บอกเลยว่าเมนูนี้สุดยอดนะครับ แต่ว่าเว้าแฮงบ่ได้เด้ เมียได้ยินปั๊บมันก็สิเฮ็ดอีกเด้มื้ออื่น <laughs> ข่อยละงึดหลาย โอ้ย คันมื้อใดย้องแน่มื้อนั้นล่ะได้กินอีก ได้กินซ้ำนะ เอ้า เมียข่อยมันบ่ฮู้เด้ว่าบางเทื่อข่อยย้องเล่นย้องหัว ก็คิดว่าข่อยเว้าอีหลีเว้าจริงเว้าจังจังซี้นะพี่น้อง คันย้องแบบนี้ล่ะ ปะโถ ลองเบิ่งโลด มื้ออื่นอาจจะได้กินขั่วไก่อีกเทื่อละข่อยว่า ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อครับ